เราเข้ามาด้วยใจที่ทอม เราเข้ามาต่อหน้าพระองค์ เราเข้ามานมัสการพระองค์ เราเทิดทูนด้วยสุดหัวใจ เราเทิดทูนหมดสิ้นวิญญาณ เราเทิดทูนนมัสการพระองค์
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพัชรวรรณนะคะ บุญสาลีพิทักษ์ ชื่อเล่นชื่อน้ำค่ะ ตอนนี้รับใช้อยู่คริสตจักรเมล็ดพันธุ์พังงาค่ะ ก็ก่อนที่จะมาเชื่อพระเจ้านะคะ น้ำก็จะเป็นคนขี้โมโหใจร้อนนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยฟังใครค่ะ ไม่ค่อยยอมใคร แล้วก็เป็นคนไม่ค่อยชอบใช้เวลาทำกิจกรรมกับแบบคนอื่นอะไรเงี้ยค่ะ เพราะแบบเวลาเราเลิกงานแล้วเราก็เหมือนอยากมีเวลาส่วนตัวเพื่อทำอะไรแบบคนเดียวของเราอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ไม่วางแผนอะไรในชีวิตค่ะ ก็เลิกงานมาไปเที่ยว ดื่มเหล้า สูบบุหรี่ประมาณนั้น แล้วก็มาเชื่อพระเจ้ามารู้จักพระเจ้าผ่านทางเพื่อนค่ะ เพื่อนชื่อหนู คือว่าหนูเนี่ยรู้จักกับน้ำตั้งแต่เรียนมหาลัย แล้วหนูก็ชวนมาทำงานที่นี่ หนูก็พยายามประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้า แต่ว่าตอนนั้นอ่ะเราก็ยังไม่ได้สนใจเท่าไหร่ค่ะ ก็เลยไม่ได้มีโอกาสมาโบสถ์ แต่ว่าวันหนึ่งน้ำทำแหนมขาย แล้วหนูอ่ะก็เอาไปขายให้กับพี่ๆในกลุ่มแคร์ แล้วพอไปขายแล้วมันมีคนซื้อ ก็เลยหนูอ่ะให้น้ำอ่ะเอาแหนมมาส่งที่โบสถ์ พอมาส่งที่โบสถ์หนูก็เลยบอกว่าให้น้ำอ่ะขึ้นมาเป็นเพื่อนหน่อย ตอนนั้นก็แซวเพื่อน แต่ว่าตอนนั้นก็ไม่ได้ปฏิเสธที่จะขึ้นมา ก็ขึ้นมาเพราะว่าเราก็คิดว่าตื่นเช้ามาถึงนี่แล้วอะไรอย่างงี้ก็ลองขึ้นมาดูว่าแบบเขาทำอะไรกันยังไงอะไรอย่างงี้ค่ะ คือตอนนั้นที่มาไม่ได้รู้จักใครเลย แต่ว่าพอขึ้นมาแล้วอ่ะพี่น้องก็มาทักทายมาคุยด้วยอะไรอย่างงี้ มันก็เหมือนเป็นความประทับใจอย่างหนึ่งที่เราไม่เคยเจอมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยู่จนจบโปรแกรมโบสถ์ค่ะ แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าที่โบสถ์เนี่ยมันไม่เหมือนที่อื่น มันไม่เหมือนที่ที่ใช้แบบประกอบพิธีทางศาสนา แต่ว่าน้ำเห็นว่าแบบมัน เหมือนที่ที่คน รัก ในสิ่งเดียวกันอะมาอยู่ด้วยกันมารวมกันมาพูดคุยกันมากกว่าค่ะมันก็เป็นความประทับใจแล้วหลังจากนั้นอะน้ำก็เริ่มสนใจแต่ก็ไม่ได้สนใจเรื่องราวของพระเจ้าแบบ 100% แต่ว่าสนใจว่าที่โบสถ์อะเขามีทำอะไรกันอีกเขามีกิจกรรมอะไรอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเริ่มถามเพื่อนมากขึ้นพอหลังจากนั้นก็ตามเพื่อนมาสัก 2-3 ครั้งค่ะก็รับเชื่อแต่ตอนที่รับเชื่อเนี่ยก็ยังไม่ได้เชื่อ แบบเต็มร้อยเหมือนกันก็ แค่ชอบบรรยากาศในโบสถ์ชอบ พี่น้องชอบอะไรหลายๆอย่างในโบสถ์มากกว่าค่ะก็เลยตัดสินใจรับเชื่อวันนั้นแล้วหลังจากรับเชื่อน้ำก็ได้ เห็นสิ่งที่พระเจ้าเปลี่ยนแปลงเราเรื่องนิสัย เราก็ใจเย็นลงเรารู้จักแบบ ให้เวลากับคนอื่นมากขึ้นเรารู้จักรับฟังคนอื่นมากขึ้นเรา รู้จักให้หลายๆอย่างกับคนอื่นมากขึ้นมันไม่ใช่แค่กับพี่น้องในโบสถ์แต่เป็นกับคนอื่นๆด้วยที่เพื่อนที่ทำงานหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะเราก็ รู้จักให้อภัยคนอื่นมากขึ้น แล้วก็ พอหลังจากที่เราเห็นว่าพระเจ้าเปลี่ยนแปลงนิสัยเราแล้ว น้ำก็ แบบเริ่มเหมือนอยากจะรับใช้แต่ตอนนั้นก็คือยังไม่ได้บอกพี่เลี้ยงหรือไม่ได้บอกใครแต่ว่าเราก็ใช้เวลากับพี่เลี้ยงหลังจากนั้นเราก็ใช้เวลากับพระเจ้าแล้วก็เริ่มอธิษฐานขอให้เราเนี่ยได้มีโอกาสที่จะรับใช้ช่วงแรกๆก็คือยังไม่รู้ว่าตัวเองจะสามารถทำอะไรได้อะไรเงี้ยค่ะก็อธิษฐานแต่ว่าก็ตามพี่เลี้ยงไปพี่เลี้ยงชวนไปไหนก็ไปพี่เลี้ยงให้ช่วยทำอะไรเราก็ช่วยอะไรเงี้ยค่ะใครแบบที่โบสถ์อะไรเงี้ยให้ช่วยทำอะไร เราก็พยายามช่วยอย่างสุดความสามารถของเราที่เราจะทำได้อย่างเงี้ยค่ะเราก็ถือว่านั่นเป็นจุดเริ่มต้นของการรับใช้ แล้ว พอเราเริ่มที่จะ รับใช้เล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะก็คือ ต่อมาพระเจ้าก็อวยพรให้เรา ได้มีโอกาสรับใช้อย่างจริงจังมากขึ้นก็คือได้ไปโบสถ์พังงานะคะก็เป็นนักร้อง backup แล้วก็เดินมหาสนิทค่ะแล้วก็ช่วยในโบสถ์นิดๆหน่อยๆเรื่องอาหารเรื่องอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ เราก็ รับใช้พระเจ้ามาแล้วเราก็อธิษฐานเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องการเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พระเจ้าก็อวยพรในยุคที่เศรษฐกิจกำลังแย่หรือว่ามีโรคระบาดเข้ามาในช่วงนี้ใช่ไหมคะแต่พระเจ้าก็อวยพรให้น้ำเนี่ยสามารถซื้อคอนโด2ห้องแล้วก็พระเจ้าก็อวยพรต่อให้เราซื้อรถยนต์ได้อีก1คันค่ะเราก็อธิษฐานต่อว่าให้ สิ่งที่เราได้มาเนี่ยสามารถทำงานของพระเจ้าได้สามารถรับใช้พระเจ้าได้มากยิ่งขึ้นเราก็มีโอกาสได้ทำเพิ่มก็คือรับพี่น้องไปโบสถ์รับพี่น้องไปแคร์แล้วก็ไปหาพี่น้องไปพูดคุยไปหนุนใจพี่น้องได้น้ำก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงอวยพรน้ำแล้วก็สิ่งที่น้ำ ขอบคุณพระเจ้ามากๆในวันนี้ก็คือที่น้ำได้มาเป็นคำพยานให้กับพี่น้องในโบสถ์เพราะว่าน้ำไม่เคยคิดว่าน้ำจะมีอะไรที่จะมาเป็นพระพรหรือมาเป็นคำพยานให้กับใครได้เพราะว่าน้ำไม่ได้มี ความพิเศษอะไรไม่ได้มีความสามารถมากมายกว่าคนอื่นไม่ได้มีความพร้อมมากกว่าคนอื่นก็ ขอบคุณพระเจ้านะคะที่มีโอกาสได้มาเป็นคำพยานน้ำคิดว่าถ้าน้ำไม่มีพระเจ้าเนี่ยน้ำจะไม่สามารถทำ ทุกๆสิ่งหรือมีทุกๆอย่างได้เหมือนวันนี้นะคะก็น้ำอยากจะหนุนใจพี่น้องว่าอย่าเพิ่งท้อ เพราะว่าการรับใช้พระเจ้าอ่ะถ้าเรารับใช้พระเจ้าด้วยใจจริงๆเราอาจจะไม่ได้เป็นคนที่พร้อมไปซะทุกอย่างหรือเราอาจจะไม่ได้เก่งไปกว่าคนอื่นแต่ถ้าเรามีใจพระเจ้าก็มีทางให้กับเรา พระเจ้าที่อวยพรน้ำพระเจ้าที่เปลี่ยนแปลงพระเจ้าที่อยู่กับน้ำก็คือพระเจ้าที่อยู่กับพี่น้องทุกๆคนเพราะฉะนั้นน้ำอยากหนุนใจให้พี่น้องอย่ากลัวการรับใช้พระเจ้าอย่ากังวล ว่าเราจะทำได้หรือเราจะทำไม่ได้เพราะว่าขนาดน้ำที่ เป็นเด็กคนหนึ่งที่ไม่ได้เก่งหรือว่าไม่ได้มีวุฒิภาวะมากมายพระเจ้าก็ยังสามารถทำให้น้ำรับใช้ได้เพราะฉะนั้นทำไมพระเจ้าจะทำให้พี่น้องที่อาจจะพร้อมกว่าที่อาจจะมีศักยภาพมากกว่าน้ำมารับใช้พระองค์ไม่ได้ก็อยากหนุนใจพี่น้องว่าเชื่อและวางใจในพระเจ้านะคะขอบคุณค่ะพระเจ้าอวยพรค่ะ
พระองค์ทรงนำตลอดวันคืนในยามสิ้นหวังพระองค์เข้ามา ทรงคอยดูแลไม่เคยทอดทิ้งพระหัตถ์ทรงรีประคองทุกครา แม้ในวันมืดมน พระองค์ทรงเป็นบทเพลง